สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota นะครับ Vios นะครับ ตัวนี้เป็นตัว J ติดตั้งนะครับระบบรีโมทแบบพับได้สไตล์ ตัวนี้เป็นสไตล์ Altis นะครับหรือสไตล์ Revo นั่นเองนะครับหลังจากที่ wiring ระบบเรียบร้อยทดสอบระบบกดล็อกฮะไฟกระพริบ1ครั้งรถล็อกนะครับ กดคลายล็อกไฟกระพริบ2ครั้งนะครับ ต่อไปทดสอบนะครับสตาร์ทเรียบร้อยนะฮะสตาร์ทติดแล้วนะครับ ไฟหน้าจอทำงานนะครับ เรากัดดอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมกับได้ลูกรีโมทไป2ลูกนะฮะแบบนี้ นี่ฮะได้รีโมทไป2ลูกแบบนี้เลยนะครับ ใน Toyota Vios นะครับ เป็นดอกพับทั้ง2ดอกเลยนะฮะกัดดอกให้เรียบร้อยนะฮะ มีโลโก้ Toyota ด้วยฮะด้านหลังนะครับ เป็นดอกพับทั้ง2ดอกเลยนะฮะของเดิมมาเป็นดอกห้อยแยกนะครับ เป็นแบบนี้ฮะ กุญแจนะครับ ดอกรีโมท แยกกัน อันนี้ทำมารวมดอกนะฮะโปรแกรมกุญแจใหม่ โปรแกรมรีโมทใหม่นะครับ เรียบร้อย ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ